สวัสดีครับ หญ้าจะสดงดงามเพราะน้ำหยาด คนฉลาดล้ำลึกเพราะศึกษา หญ้าหยั่งรากหาน้ำฉ่ำชีวา คนต้องหาความรู้เพื่อสู้กับงาน คนต้องหาความรู้เพื่อสู้กับงาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับว่าที่เศรษฐีใหม่นะ อ่ะขอมือคนใหม่หน่อยที่ไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยมีไหม สองร้อยท่านอ่ะผมพูดเลยครับอ่านะครับ เราต้องช่วยกันทำมาหากินนะครับอ่าช่วยกันทำมาหากินเพราะว่าอ่าตอนนี้เนี่ยบรรยาบรรยากาศเริ่มจะคึกคักแล้วช่วงบ่ายมานั่งเต็มห้องนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ยังมาไม่ทันนะครับเอาล่ะ แนะนำตัวนิดนึงผมอัครวัฒน์ วินวิรกุลนะครับหลายคนอาจจะรู้จักหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าอ่าขอมือกลุ่มเศรษฐีใหม่หน่อย อ่าปรบมือเลยครับกลุ่มเศรษฐีใหม่ที่อยู่ในกลุ่มนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักผมเป็นอย่างดีนะครับเอาละครับ วันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคน อยากรวยใช่ไหมครับใครเคยรวยยกมือขึ้น ใครเคยรวยเอาแล้วใครอยากรวยยกมือขึ้นโอ้โหปรบมือเลยครับทุกคนอยากรวยเห็นไหมครับ ถ้าวันนี้ทุกคนอยากรวยวันนี้มีใครโดนหลอกมาบ้าง มีไหม มีใครโดนหลอกมาบ้างไม่มีใช่ไหมครับก็คือทุกคนมาด้วยความเต็มใจว่าเอ๊ะ ทำอย่างไรชีวิตฉันจะรวยแต่วันนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบนั้นเนี่ยผมอยากให้ดูนิดนึงว่าการที่เราจะเดินทางไปสู่ช่องทางที่เป็นเศรษฐีได้นะครับจะเดินไปทางไหน บางคนเดินไปตามดวงมีไหม มีใครไปตามดวงบ้างเขาบอกว่าหมอดูตรงไหนแม่นๆฉันไปตรงนั้นแหละจริงไหมครับเคยไปไหมเคยหาหมอดูไหมไม่เคยหรือบางคนครับยังมีชีวิตที่ยากจนอยู่ บางคนก็ ข่มขืนหรือขืนข่มนะครับหรือบางคนก็อยากจะไปสู่ชีวิตที่ร่ำรวย ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับถ้าเลือกได้ อยากเดินช่องทางไหนครับ
ร่ำรวย
ร่ำรวยนะครับแล้วเรารู้ไหมว่าการที่เราจะรวยได้เนี่ย ต้องทำอะไรบ้างมีอาชีพอะไรบ้างที่สามารถทำให้เรารวยได้ หลายคนรู้หลายคนยังไม่รู้นะครับวันนี้ผมจะมาบอกว่าห้าวิธีที่จะทำให้เรารวยได้ว่าทำยังไงนะครับอ่ะเรามาดูกันเสี่ยงโชคใครซื้อหวยบ้างมีไหม หนึ่งกับสิบหกมีไหมครับซื้อถูกไหม ถูกแต่ถูกน้อยจริงไหมครับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีกี่รางวัลครับ
วันเดียว
รางวัลเดียวคนซื้อกี่คน
ล้านคนร้อยล้านคนล้าน
เป็นล้านคนแล้วมีโอกาสถูกไหมเราอ่ะ ไม่มีนะใช่ไหมครับไม่มีโอกาสถูกนะครับอ่ะเรามาดูว่า อ่ะถ้าซื้อหวยก็ไม่ถูก ขายมรดกดีไหม มีมรดกให้ขายไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยนะครับถ้าไม่มีทำไง ก็หาใช่ไหมครับอ่ะถ้าไม่มีมรดกเป็นดาราได้ไหมหน้าตาแบบนี้เป็นดาราได้ไหมครับ
กูบอกให้กู ถ่ายวิดีโอทำไม ถ่ายถ่าย
เป็นได้ไหม
เอา
เป็นได้ไหมป้าไม่ได้เนาะนะครับไม่ได้หลายๆคนเนี่ยนะครับบอกว่าเฮ้ย
ถ่ายรูปด้วยเอาเครื่องผ้าถ่าย
หน้าตาแบบนี้ไม่ได้แน่นอนเอาไม่เป็นไรมาดูช่องทางหนึ่งแต่งงานกับคนรวยใครยังไม่แต่งงานบ้างยกมือขึ้นครับ
เอาเครื่องกู
ยังไม่แต่งงานนะอ้าว มีมีห้าคนนะครับนอกนอกนั้นแต่งหมดแล้ว
มึงแต่งแล้ว
นะครับอ่ะไม่เป็นไรแต่งงานกับคนรวยมีโอกาสไหมครับก็ไม่มีมีไหมมีไหม เขาจะเอาเราไหมล่ะ <laughs> เขาจะเอาเราหรือเปล่าแค่นั้นเองไอเราอยากได้เขาแต่เขาจะเอาเราหรือเปล่า
อาจจะเอาแต่ยังหาไม่เจอ
อาจจะเอาเอาดีมากหาต่อไป <laughs> หาต่อไปไม่เป็นไรสุดท้ายครับ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเอ้าเรามาดูว่าธุรกิจส่วนตัวทำอะไรบ้างนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ อยากที่จะเป็นเจ้าของกิจการจริงไหมครับเราเคยคิดไหมครับว่าอยากจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เหล่านี้เคยคิดไหม ไม่เคยนะครับผมยกตัวอย่างเซเว่นนะครับลงทุนเท่าไหร่
สามแสน
สามล้านเมื่อก่อนสามล้านครับเพราะว่ามีหนึ่งคูหาประมาณนี้
ห้า
แต่ปัจจุบันนี้เขาบังคับให้สองคูหาก็ประมาณห้าล้านขึ้นนะครับห้าล้านขึ้นกำไรเดือนเท่าไหร่หลักแสน แต่ต้องลงทุนห้าล้านนะครับ
แค่นี้เหรอ
เยอะไหมไม่เป็นไร
ถ่ายแต่ยังมึงถือถือกูเดี๋ยวกูถ่าย
มานี่ก็ได้บะหมี่ชายสี่ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาทดีไหมครับลงทุนเยอะไหมเยอะเหมือนกันหรือจะทำ ตู้เติมเงินก็ได้นะครับสามหมื่นถึงหกหมื่นบาทแต่ถามว่าถ้าวันนี้เรา เลือกบะหมี่ชายสี่ ต้องทำไงบ้างต้องไปหาทำเลใช่ไหมครับ ถามว่าปากซอยกับท้ายซอยเลือกอะไร
ปากซอย
ปากซอยเพราะ
คน
คนเยอะกว่าอ่าถ้าไปขายท้ายซอยอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครไม่มีใครซื้อไม่มีใครกินแล้วทำไงครับ
หึ
เจ๊งใช่ไหมลวกกินเอง <laughs> ลวกอยู่นั่นทั้งวันใช่ไหมครับ นี่คือธุรกิจทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่านี้นะครับนี่คือแฟรนไชส์ธุรกิจเหล่านี้ผมผมต้องอยากจะ บอกบอกทุกท่านฟังว่านะครับ
ถ่ายรูปไหม
ธุรกิจเหล่านี้นะครับ
ไม่รู้ว่าถ่าย
สามารถทำให้เรารวยได้
ก่อนพอแล้วถ่ายพอ
แต่เราสามารถทำตามเขาได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับแต่มันมี